นนทาตนะครับนนทาต ครับผม ขออนุญาตแนะนำตัวครับผมณัฐนนท์ประคองใจนะครับ หัวหน้ากลุ่มพัฒนาและส่งเสริมระบบงานยุติธรรมสำนักงานยุติธรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งสำนักงานเราก็ตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นชั้นห้า พี่น้องเราเคยเคยไปไหมครับเคยไปที่ยุติธรรมจังหวัดไหมครับเคยไปปรึกษากฎหมายขอนะคำแนะนำในปัญหาข้อกฎหมายแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เราได้รับความเดือดร้อนท่านท่านใดที่เคยไป ขอยกมือหน่อยครับ ยังไม่เคยไปพอดีผมมีแผนพับของสำนักงานที่ที่เป็นภารกิจแล้วก็ที่จะให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนในเรื่องอะไรได้บ้าง แล้วก็มันมีมีมีจำนวนจำกัดพอดีผมเอามาเยอะอยู่ฝากไว้ที่ท่านปลัดอำเภอที่อำเภอเดี๋ยวครั้งต่อไปที่ผมลงมาที่บ้านโนนธาตุเดี๋ยวผมจะเอามาแจกอีกนะครับ ซึ่งขออนุญาตแผ่นพับมันจะมีรายละเอียดของของสำนักงานอยู่แล้วก็มีเบอร์โทรสำนักงานอยู่นะครับ ซึ่งเรามาวันนี้นะครับพอดีเรามาประสานที่อำเภอนะครับในเรื่องการจัดตั้ง ศูนย์ยุติธรรมชุมชนนะครับเพราะว่าในจังหวัดขอนแก่นเรามีศูนย์ยุติธรรมชุมชนเกิดขึ้นแล้วสิบสี่แห่งในสิบเอ็ดอำเภอแต่ว่า โครงการเราอยากจะมีศูนย์ยุติธรรมชุมชนทุกอำเภอในทั้งหมดยี่สิบหกอำเภอซึ่งปีนี้เราจะจัดตั้งศูนย์ยุติธรรมชุมชนขึ้น อีกสามศูนย์คือที่อำเภอสีชมพูแล้วก็อำเภอมัญจาคีรีแล้วก็ที่นี่นะครับแล้วก็พอดีเราประสานมาทางท่านปลัดอำเภอว่าชุมชนหรือหมู่บ้านของเรามีความเข้มแข็งในเรื่องการ ประสานงานแล้วก็เข้มแข็งเกือบทุกเรื่องเลยนะครับก็เลยว่า อย่างนั้นเราก็อยากจะเอานโยบายของกระทรวงยุติธรรมมาบอกกับพี่น้องว่าสำนักงานยุติธรรมจังหวัดซึ่งเป็นตัวแทนของกระทรวงยุติธรรมที่อยู่ส่วนกลางเนี่ยจะมาให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องเราในเรื่องอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นก็คือ ศูนย์ยุติธรรมชุมชนที่เราอยากจะตั้งขึ้นเราก็อยากมีศูนย์แล้วก็มีเครือข่ายยุติธรรมชุมชนรวมทั้งภาคีเครือข่ายยุติธรรมชุมชนในกรณีที่พี่น้องเราเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากการที่ถูกเอารัดเอาเปรียบไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหรือภาคประชาชนด้วยกันเนี่ยเราไม่รับความเป็นธรรมเราก็สามารถไปไปร้องเรียนหรือว่ามาปรึกษาขอคำแนะนำหาทางออกร่วมกันในกรณีที่เราเกิดข้อพิพาทเกิดขึ้นเพื่อให้ชุมชนเราเนี่ยนะครับอยู่รวมกันอย่างมีความสุขแล้วเราก็ ช่วยแก้ไขปัญหาด้วยกัน โดยคนในชุมชนเราเองแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านในชุมชนเราเองอย่าให้คนอื่นคนภายนอกเขาไม่รู้เรื่องไม่มี ความรู้ไม่มีพื้นเพไม่มีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมที่ดีเท่ากับคนบ้านเราเนี่ยช่วยกันแก้ไขปัญหาแล้วก็เราเองก็จะอยู่ในชุมชนอย่างมีความสุขมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเราก็สามารถที่จะจะคุยกันแล้วก็หันหน้าปรึกษาหารือกันโดยที่เรามีเรื่องแล้วไม่ต้องไปจ้างทนายความซึ่งต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปขึ้นศาลไปปรึกษาทนายความมีแต่เสียเงินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเราก็ยังมีที่ปรึกษาด้านกฎหมายคือทนายความแล้วก็มีนิติกรที่จบทางกฎหมายโดยตรงมาให้คำปรึกษาด้านกฎหมายกับกับพี่น้องประชาชนอีกอย่างหนึ่งคือสำนักงานเราก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องต่างๆนะครับให้กับพี่น้องประชาชนเราแล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องการไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทการดูแลพี่น้องคนในชุมชนของเราซึ่งแผ่นพับซึ่งเป็นแผ่นพับ ตัวที่ใหม่ล่าสุดจะเป็นเป็นสีฟ้าขาวนะครับฟ้าขาวเหลืองข้างล่างนะครับจะเป็นแผ่นพับของสำนักงานยุติธรรมจังหวัด ซึ่งนอกจากสำนักงานยุติธรรมจังหวัดแล้วเนี่ยก็ยังมีกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพนะครับว่าที่มาตั้งอยู่ที่ศาลากลางเนี่ยนอกจากจะให้คำปรึกษาด้านกฎหมายให้ความยุติธรรมในชุมชนแล้วเราก็ยังมีเรื่องการจ่ายค่าตอบแทนผู้เสียหายแก่จำเลยในคดีอาญาขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับว่าท่านได้รับความเสียหายทางด้านร่างกายนะครับร่างกายและจิตใจจากการกระทำความผิดของคนอื่นนะครับอย่างเราขับรถไปโดนรถคนอื่นเขาชนเนี่ยเราได้รับบาดเจ็บหรือเราไปเที่ยวงานโดนลูกหลงโดนลูกปืนโดนระเบิดเราได้รับบาดเจ็บจากการกระทำความผิดของคนอื่นนะหรือโดนข่มขืนนะครับเราก็สามารถไปยื่นคำร้องขอเงินชดเชยตรงนี้ได้นะครับส่วนเอกสารหลักฐานต่างๆก็จะมีบันทึกการสอบสวนแล้วก็ถ้าตายก็เอาใบมรณบัตรไป แล้วเราก็ไปยื่นภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยก็ หรือมีเรื่องในลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยรายละเอียดมันอยู่ตรงนั้นนะครับถ้าพูดมันจะเป็นสามชั่วโมงก็ไม่จบนะหรือเป็นเรื่องนี้คือ เราตายจากการกระทำความความผิดของคนอื่นหรือเราไม่รู้เห็นเป็นใจในการกระทำความผิดหรือในกรณีที่เราได้รับบาดเจ็บจากการกระทำของคนอื่นเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ถ้าฆ่าตัวตายหรือทำให้ตัวเองตายอย่างนี้ไปขอขอรับเงินไม่ได้หรือบุตรหลานของท่านถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำในกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าไม่ได้กระทำผิดหรือศาลยกฟ้องศาลถึงที่สุดว่าเราบริสุทธิ์เนี่ยเขาไปขังไว้เราก็สามารถไปขอเงินค่าชดเชยตรงนี้จากสำนักงานยุติธรรมจังหวัดโดยเป็นตัวแทนของกรมคุ้มครองสิทธิ์ซึ่งเป็นภารกิจอันหนึ่งของของสำนักงานยุติธรรมจังหวัด แต่ว่าที่ผมมาพูดวันนี้ ผมอยากจะมาพูดในเรื่องของยุติธรรมชุมชนให้พี่น้องเราได้อยู่ในชุมชนอย่างมีความสุขมีเรื่องมีข้อพิพาทเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเองหรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานอื่นๆที่มาขอรับ ที่เราได้รับความเดือดร้อนแล้วไปขอคำแนะนำจากเขาสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนี้ก็จะเป็นตัวเชื่อมตัวประสานนะครับประสานว่าเรื่องที่ท่านเดินไปแล้วเนี่ยมันถึงไหน ตกค้างอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเนี่ยเราก็จะมีเป็นตัวเชื่อมระหว่าง สมาชิกเครือข่ายในในหมู่บ้านในชุมชนเราเนี่ยเป็นเป็นเครือข่ายให้ว่าเราได้รับความเดือดร้อนท่านที่เป็นคณะกรรมการเป็น ผู้ที่เกี่ยวข้องก็สามารถประสานไปที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านในชุมชนสำนักงานยุติธรรมจังหวัดจะช่วยได้ไหมหรือว่าถ้าช่วยไม่ได้หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้างสำนักงานยุติธรรมจังหวัดก็จะก็จะประสานให้แล้วก็จะลงมาให้ความรู้ด้านกฎหมายลงมาให้ความรู้ในด้านต่างๆที่ที่พี่น้องเราอยากจะรู้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราอยู่ในชุมชนเราก็สามารถที่จะพึ่งตัวเองรู้ว่าสิทธิประโยชน์ที่ตัวเองควรจะรับจากกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นกระบวนการยุติธรรมทางอาญาหรือทางแพ่งนะสิทธิที่ท่านถูกจับท่านจะได้รับอะไรบ้างอย่างสิทธิต่างๆที่ผมพูดไปตอนขอรับค่าตอบแทนผู้เสียหายก็มีหลายเรื่องนะครับหลายเรื่องที่ท่านอ่านดูแล้วก็อาจจะมี แล้วก็มีปัญหาอะไรท่านก็สามารถที่จะไป ไปปรึกษาที่สำนักงานหรือโทรไปที่สำนักงานเบอร์โทรศัพท์นะครับ
โอนเอง
ศูนย์ สี่ สาม
ถาม
สองสี่สามเจ็ดศูนย์เจ็ด
ถามน้องกุ้งกันนะว่าเขาเขามีเอกสารที่ให้เซ็นผู้เข้าประชุมบ่เออเอาไปให้ทาง
นะครับ โทรไปที่สำนักงานนะครับ เบอร์เบอร์โทรศัพท์ที่เป็นแผ่นเหลืองขาวข้างหน้าน่ะจะผิดแต่เบอร์ข้างหลังก็
ยุติธรรมจังหวัดเซ็นนำบ่ ผู้เข้าประชุม
ก็เป็นเบอร์เบอร์สำนักงานที่ถูกต้องคือ ศูนย์ สี่ สาม สอง สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด นอกจากสำนักงานยุติธรรมจังหวัดซึ่งเป็นตัวแทนกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ยังมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจะมีมีแผนภาพอยู่ด้านหลังนะครับมีหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นเรือนจำบังคับคดีกรมคุมประพฤติ ดี เอส ไอ อะไรต่างๆหลายหน่วยงานที่อยู่ข้างในนะครับก็ เป็นเครือข่ายภาคีกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดคือสำนักงานยุติธรรมจังหวัดก็จะประสานให้กับหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นที่ท่านได้รับความเดือดร้อนหรือท่านไปติดต่อส่วนราชการที่อยู่ในสังกัดกระทรวงยุติธรรมแล้วไม่ได้รับความ ดูแลไม่ได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีเราก็จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับในเบื้องต้นวันนี้ที่ผมมาพูดก็อยากจะ ให้ท่านได้รับทราบว่า สำนักงานยุติธรรมจังหวัด ขอนแก่นเราอยู่ที่ศาลากลาง มีอะไรที่จะให้พี่น้องและพี่น้องจะได้รับความช่วยเหลือจากเราในเรื่องอะไรที่ผมพูดมานะครับท่านใดที่ที่ อยากจะถามมีข้อสงสัยอะไรก็ถามได้เลยครับตอนนี้ครับ ถ้าไม่มีผมก็จะขอจบจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่